สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
พิจิก
หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณพิจิกทีมพิจิกในเดือนเมษายนบ้างถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะจะแม่นยำมากๆ
อืม อ่า มาเลยค่ะป่องเราทีมเดียวกัน โอ้ tag team เลย เดือนนี้เป็นเดือนที่ตัวเราเองอ่ะจะต้องมีอะไร มี power
ค่ะ
อ๋อเราจะต้องมี power ให้ตัวเองมากๆเลยนะ เพราะเป็นเดือนที่ดาวพระอังคาร ดาวประจำตัวของพวกเราเออพวกเราเลย วันนี้เราฮึกเหิมเลย ดาวประจำตัวของพวกเราเดินออกจากเรือนมรณะอย่างเป็นทางการ
อ่า
แล้วจะไม่ย้อนกลับไปในเรือนมรณะอีกจะเข้าในเรือนสุภะทำให้ตัวเราเองมีความสุภะสุขสมหวังสมบูรณ์แล้วก็สำเร็จทุกสิ่งอย่างด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรามี power กับตัวเอง
ค่ะ
มีกำลังใจมีจิตใจที่พร้อมสู้ทุกอย่างจะดีขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ป่องไม่ได้มีชีวิตที่มันเหมือนกับทุลักทุเลเหมือนที่ผ่านมาต้องใช้คำนี้เลยเมื่อก่อนเนี้ยเราเองจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันเหมือนมีเรื่องปะทะตลอด
อืม ค่ะ
ร้อนรนตลอดมีนู่นมีนี่มีนั่นตลอดรู้สึกไม่ค่อยสบายใจแต่วันนี้มันเหมือนเป็นฝุ่นบางๆอ่าฝุ่นบางๆที่ผ่านไปผ่านมาผ่านมาผ่านไปกระทบบ้างกระเทือนบ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงกับรวดร้าวอะไร
อืม ค่ะ
อ่าเดือนนี้เป็นเดือนอริอริก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำมากกว่าเดิมหรือเป็นสิ่งที่เหมือนเราเองอาจจะต้องมีการเดินทางไกลอาจจะมีในเรื่องของสุขภาพหรืออาจจะมีในเรื่องของตัวเราที่จะต้องมีการทำอะไรที่มากขึ้นกว่าเดิม
อืม อืม ค่ะ
หรือบางคนทำงานมากจนวันหยุดไม่ได้หยุดกับเขาอ่าบางคนจะต้องเดินทางไกลพบปะพ่อแม่พี่น้องก็ได้บางคนอาจจะมีในเรื่องสุขภาพที่ตัวเราเองจะต้องไปตรวจร่างกายจะต้องมีการทำนู่นนี่นั่นไปทำศัลยกรรมหรือไปทำอะไรอย่างนี้ก็ได้เกิดขึ้นเนาะเริ่มกันเลยค่ะในวันที่หนึ่งเมษายนค่ะคุณเป็นวันที่ดาวพระอังคารเดินออกจากเรือนมรณะแล้วเดินเข้าสู่เดือนสุภะอย่างเป็นทางการเรือนสุภะเนี่ยนะเราบอกเลยสุภะคือการเดินทางไกลชนิดที่ว่าไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในสิ่งที่เป็นอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าอันนี้คือคำแปลนะสุภะมันเหมือนกับว่าสุขสวรรค์น่ะอ่าไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในปัจจุบันปัจจุบันเนี้ยเราอาจจะอยู่แบบนี้เดิมๆแต่พอดาวประจำตัวเราไปอยู่จุดสุภะปุ๊บตัวเราเองก็จะ
ค่ะ
question mark เลยว่าเราจะต้องทำอะไรที่
ใช้คำว่าก้าวหน้าก็ได้สั้นๆชัดเจนไปเลย
เออ อ่ะอื
อ่ามีโอกาสแห่งความก้าวหน้า
ม โอ้โหพลังมา <laughs> เออนะเป็นสิ่งที่เราต้องก้าวต่อไปไม่ได้หยุดอยู่กับที่อ่ะเอาเป็นอย่างนี้เลย
ค่ะ
question mark เลยว่าเฮ้ยฉันจะต้องทำอะไรที่มันดีกว่าเดิมนู่นนี่นั่นฉันมีโอกาสขายฉันขายฉันมีโอกาสทำฉันทำฉันจะทำงานทุกวันทั้งวันทั้งคืนทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยอ่าเปิดการขายชนิดที่ว่าตลอดเวลาในตีสามตีสี่ฉันก็ยังมาไลฟ์สดอยู่เลยอารมณ์ประมาณนี้เลยคนจะดูไม่ดูไม่รู้ฉันไลฟ์ไปก่อนเอออารมณ์ประมาณว่าขยันมากในเวลานี้คุณจะรู้สึกแบบนี้ในเดือนนี้เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกแล้วจงทำ
ค่ะ อืม อืม มีไฟเริ่มมีไฟ
โอ้ยไม่ได้ไฟธรรมดานะคุณเผาตั้งแต่เส้นผมลงมา <laughs> ตอนนี้คือมันเป็น
<laughs> ไฟลุกโชน
มันเป็นจังหวะของคนที่ฮึกเหิมในเวลานี้คุณจะรู้สึกแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นจงทำแล้วโฟกัสไปอย่างนี้ไม่ต้องไปโฟกัสข้างๆนะใครจะเป็นยังไงจะอะไรยังไงช่างเลย
ค่ะ
no สน no care กับเรื่องคนรอบข้างใครจะพูดอะไรใครจะอะไรยังไงถ้าเราคิดว่าดีทำเลย
อืม
วันนี้เป็นแบบนี้จริงๆนะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่สิบเอ็ดเมษายนค่ะคุณดาวพุธค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะโอ้ยลาภะปุตะช่วงสิบเอ็ดเมษายนเป็นต้นไปมีโชคลาภนะเดือนนี้บอกเลยว่าหลายๆคนจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเดือนนี้เหมือนเราเองจะมีโชคลาภบางคนได้ลาภปากลาภท้องบางคนได้โชคลาภการเงินบางคนได้โชคลาภการงานอยู่ดีก็โป๊ะปะได้งานทำพิเศษด้วยหรือบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนเป็นลูกรักของที่ทำงานเลยบางคนได้ลูกค้าดีบางคนอาจจะได้ในเรื่องของโชคลาภมาง่ายๆบางคนได้ลาภในเรื่องของการเลี้ยงเลยเลี้ยงดูปูเสือเป็นอย่างดีได้เที่ยวได้อะไรอย่างนี้ต่างๆนานามันเหมือนมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วมันทำให้เรื่องไงการเงินของเราดูดีขึ้นไปเลยนะหลังจากวันที่สิบเอ็ดเมษายนพอดาวพุธเดินหน้าไปสู่เรือนปุตะเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ไปอยู่รวมเลยนะรวมกับดาวพระราหูพระอาทิตย์แล้วก็เรื่องของดาวพระศุกร์ด้วยทำให้การเงินการทองของคุณดูดีขึ้นมาทันทีเลยอะจังหวะชีวิตของคุณจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเงินดีอะช่วงเนี้ยเพราะนั้นจะทำอะไรหลังวันที่สิบเอ็ดอะถือว่าดีหมดเลยเรื่องเงินการลงทุนก็ต้องดูหน่อยเช็คข้อมูลหน่อยก้าวหน้าพัฒนาหน่อยไปให้ทันเขาหน่อยแล้วคุณเองจะได้รับคำตอบดีๆเลยแล้วที่สำคัญเรื่องความรักนะบอกเลยนะบอกตั้งแต่สิบเอ็ดเมษายนเลยแหละเพราะว่าไปอยู่รวมกับดาวพระศุกร์ไงเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีด้วยในเรือนปุตะซึ่งปุตะก็เป็นน้องปัตตานีอีกเพราะฉะนั้นหัวใจแล้วก็พองเลยอืมไม่ใช่โดนอะไรลวกนะเออเรียกได้ว่าพองโตเลยอ่ะเป็นสีชมพูเลยเพราะนั้นตอนนี้คนโสดเนี่ยนะให้รู้ไว้เลยว่าเฮ้ยโสดเนี่ยต้องมีคุยมากกว่าหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม อืม
อ่าเว้นวรรคนิดนึง <laughs> ต้องมีคุยมากกว่าหนึ่งเราอาจจะคุยเป็นเพื่อนไปก่อนเราอาจจะคิดว่าเออคนนี้ใช่ยังไม่ใช่หรืออะไรต่างๆศึกษาดูใจกันไปก่อนในเวลานี้อย่าเพิ่งไปตัดสินใจในทีเดียว
<laughs> คุยเพื่อเรียนรู้ไปก่อน
ใช่แล้วที่สำคัญมีการ revise return ของคนเก่าด้วยหรืออาจจะพบปะกันหรือจะอะไรอย่างนี้เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ละกันที่มันอาจจะรู้สึกว่าเออมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นบางคนอาจจะพบปะกับคนเก่าแต่ฐานะเพื่อนนะหรืออะไรต่างๆนานาคือไม่โกรธกันนะเออไม่มีอะไรที่บาดหมางกันในเวลานี้เหมือนความสัมพันธ์ของป่องอะดีขึ้น
อืม ค่ะ อืม อืม
พิมต้องบอกว่าความสัมพันธ์ดีขึ้นทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเพื่อนรูปแบบคนรักเก่าคนรักใหม่คนดูใจปัจจุบันหรือคนที่อยู่บ้านเดียวกันพี่น้องทุกอย่างเออเดือนนี้ฟูอ่ะฟูในเรื่องความรู้สึกมากเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะรู้สึกอิ่มเอมน้ำหนักตัวขึ้นเลยก็ว่าได้เป็นอย่างนั้นเลยแหละเพราะฉะนั้นพยายาม
ค่ะ
อยู่กับความสุขตรงนี้ไว้ให้นานๆแล้วรู้ไว้เลยว่าเราต้องมองโลกสองด้านอย่ามองภาพเดียวเพราะป่องเขาจะเป็นคนที่เหมือนเก็บความรู้สึกเก่ง
ค่ะ
พอเก็บอะเก็บไว้ทุกอนูเลยอะเก็บจนบางที
อืม จนระเบิด
เออเก็บจนจะระเบิดตัวเองอยู่แล้วไงเออมันเป็นแบบนั้นอารมณ์แบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นในเวลานี้เดือนนี้พิมบอกเลยนะมีความสุขขึ้นอ่าในเรื่องความสัมพันธ์เรื่อง
<chuckles> อืม
family ด้วยทุกอย่างด้วยรวมถึงเรื่องคู่ด้วย
ค่ะ
ใครโสดเจอแน่ๆเออมีแน่ๆเออใครที่ไม่โสดดีกว่าใครที่ไม่โสดในเวลานี้พิมต้องบอกว่าอย่าเจออีกเลย <laughs> ไม่โสดแล้วอ่ะก็อยู่กันเป็นคู่ไปเพราะกลัวมากเพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ในช่วงเวลานี้พฤหัสยังคงเล็งลัคนาอยู่นะเออก็ทำให้ตัวเราก็มีเสน่ห์ด้วยนะจังหวะแบบมีคู่อยู่แล้วก็มีคนเข้ามาคุยหนึ่งก็มีคุยสองหรืออะไรต่างๆนานาพิมต้องบอกว่าในเรื่องของคู่รักคนรักเนี่ยถ้ามีอยู่แล้วตัดจบไปเลยแล้วให้ดูดีๆด้วยว่าคนที่เข้ามาน่ะเขามีใครหรือยังไอ้เรื่องสองสามหรืออะไรต่างๆนานาอย่าไปข้องแวะ
อืม ค่ะ
อ่าอย่าไปมีมือที่สามมือที่สี่มือที่ห้าไม่เอาเพราะว่าพฤหัสเองเนี่ยกำลังเล็งลัคนาอยู่จะทำให้คุณมีในเรื่องเสื่อมเสียได้
คือคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็คือเป็นคนดี
อ๋อ
มีคู่ที่ดีจะมี big support นะ
โอ
ดีๆเข้ามาแต่ถ้าคนที่มีอยู่แล้ว
้ อ่า
คุณก็มี big support ของคุณอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น่เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน
อา ถูกค่ะเพราะนั้นในเวลานี้ความสัมพันธ์ดีหมดทุกรูปแบบอย่าไปขุดคุยให้มันเสียเลยนะ
อืม ค่ะ
มาต่อกันเลยค่ะคุณในเรื่องการงานโอ้
ค่ะ
สิบสี่เมษาค่ะคุณดาวพระอาทิตย์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนอริรีบไปเที่ยวซะนะ
อืม
<laughs> หลังสิบสี่เมษาเป็นต้นมาพิมพ์บอกเลยว่าร้อนเลยเรื่องงานเอองานเยอะอ่ะงานแยะหรือบางคนอย่างที่บอกไงว่าเดือนนี้เป็นเดือนอริบางคนขายของอ่ะโอ้ยขายไม่ดีมาตลอดเลยนะ
อืม
พอฉันจะหยุดขายดีซะงั้นน่ะอดหยุดเลยไม่เป็นไรค่ะเราทำงานไว้ก่อนทุกคนจะเข้าใจคุณหมดเลยเพราะอะไรพระอาทิตย์เขาเป็นดาวเจ้าเรือนการงานแล้วเดินเข้าอริด้วยอริก็คือไม่ว่างเว้นเลยอ๋อแล้วได้ตำแหน่งใหญ่มหาอุดเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงสิบสี่เมษายนเป็นต้นไปคุณจะรู้เลยว่าเอองานดีอ่ะงานเยอะอ่ะงานล่วงเวลาด้วยอ่ะหรือบางคนอาจจะหยุดนะสิบสี่
ค่ะ อืม
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดต้องทำอีกแล้วหยุดมากก็ไม่ได้สิบหกต้องรีบกลับมาหรืออะไรต่างๆนานาคุณจะรู้เลยว่าช่วงจังหวะเดือนนี้เป็นเดือนที่ฉันไม่ได้พักผ่อนเท่าไหร่ต้องอยู่แต่กับงานโดยเฉพาะครึ่งเดือนหลัง
อืม ค่ะ
แล้วพอครึ่งเดือนหลังเปิดมาคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยงานแน่นกว่าครึ่งเดือนแรกอีกจังหวะจะเป็นแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นป่องในเดือนนี้พิมพ์บอกเลยนะว่าลงมือทำอะไรได้ทำกายพร้อมใจพร้อมทุกอย่างพร้อมคุณก็ต้องมีสติในการพร้อมด้วยนะคะวันนี้เราต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากเพราะว่าเคล็ดลับดีๆแล้วดูจากวันนี้แล้วเนี่ยนะจากวันที่ดาวย้ายเนี่ยวันนี้จะต้องเป็นเคล็ดลับที่ยาวมากๆแล้วเป็นเคล็ดลับดีๆให้เพื่อนๆเนี่ยนะได้ไปใช้กันแบบยาวๆเลย
อ่า
สำหรับช่วงนี้เลยค่ะ ลิต้า Exclusive ค่ะอืม
โอเคค่ะ จากที่เคยติดตามติดต่อติดตามแบบติดต่อกันมาเรื่อยๆคุณจะรู้ว่าคำขวัญประจำใจริต้าเลยสำหรับศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยคือต้องถูกที่ถูกเวลาและถูกวิธีการ
อืม อ่ะ ค่ะ
อ่า คือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องถูกเวลาด้วย
โอ
ถูกวิธีการด้วย
้
ถูกเทคนิคด้วย
อืม อ่า
อ่า มันถึงจะเหมือนกับว่ามี มี shortcut มีทางลัด
เอ
มีคนถามริต้าเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องอยากดูดวง
อืม
อยากดูดวงกับริต้า ริต้าก็เลยมามองว่าถ้าเกิดว่าอยากดูดวงหรือว่าอยากจะเรียนรู้เพราะตอนนี้เรารู้ละมีสองอย่าง
อา
คือแบบโหราศาสตร์แบบดั้งเดิมแบบไทยแล้วก็แบบอ่านดวงดาวอ่าแบบศาสตร์อ่านดวงดาวของริต้าแบบนี้ค่ะริต้าจะสอนให้คุณดูดวงตัวเอง
ตะวันตกอืม โอ้มัน
อา
มันส่นุกกว่าเลยนะเออ
มันดีกว่า ให้คุณดูดวงตัวเองเป็นจากชาร์ตดวงดาวของคุณ
อ๋อ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยปีนี้ทั้งปีเนี่ยราศีที่เป็นหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่ราศีมีน
ค่ะ
กับราศีเมษ
อืม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นปี สองพันยี่สิบหก ปีหน้าคือหนังตัวอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะ
อืม
ที่เกิดขึ้นตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ดาวสำคัญสำคัญทั้งหลายเนี่ยเขาจะอยู่ในเรือนที่เกี่ยวกับเรือนมีนกับเรือนเมษเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากรู้ไหมคะว่าเรือนมีนของคุณน่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อา
เรือนเมษของคุณเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อืม
ริต้าจะบอกแบบนี้ค่ะว่าในแบบโหราศาสตร์ดั้งเดิมคลาสสิกเนี่ยแม่นไหมแม่น
อืม
แม่นมากแล้วก็ในแบบอันนี้แม่นไหมก็แม่นมากเช่นเดียวกันแต่ว่ามันแล้วแต่ว่าเราใช้อะไรเป็นตัวเป็นเป็นตัวอ้างอิงหรือว่าเป็นตัวกำหนดแบบโหราศาสตร์ไทยก็คือว่าทุกเรือนจะตั้งให้เมษเป็นเรือนที่หนึ่ง
อื ม กำหนด อืม อา
อ่าเมษเป็นเรือนที่หนึ่งคือเรือนจะอยู่ที่เดิม
อ้อ
แล้วจะย้ายลัคนาเอาอ่าย้ายลัคนาเอาแต่ถ้าเป็นแบบโหราศาสตร์สากลหรือว่าโหราศาสตร์ในทางตะวันตกหรือว่าศาสตร์อ่านดวงดาวเนี่ยที่ใช้เวลามาตรฐานสากลเนี่ยก็คือจะใช้ลัคนาของคุณเป็นเรือนที่หนึ่ง
ใช่ อืม
อ่ะมันจะต่างกันแบบนี้เป็นลัคนาของคุณเป็นเรือนที่หนึ่งมันจะมีทั้งหมดสิบสองเรือนแต่ละเรือนก็จะมีความหมายแตกต่างกันไปแล้วก็ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือการตั้งเวลาเกิดถ้าเกิดแบบของไทยหรือแบบของดั้งเดิมจะใช้การตั้งเวลาที่หกโมงเช้าคนบางคนถึงงงว่าที่เกิดหลังเที่ยงคืนจะงงว่าเอ้ยตกลงฉันเกิด
ฉันเป็นวันไหนอา
เออฉันวันไหนกันแน่ตรงจุดนี้ก็เลยทำให้คนสับสนว่าเอ๊ะตกลงฉันเป็นวันไหนเป็นวันอะไรกันแน่แต่ถ้าเกิดแบบของริต้าก็คือจะตั้งหลังจากเที่ยงคืนคือเป็นของวันใหม่
อืม
นะคะแล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันอีกคือเรื่องดวงดาวถ้าแบบดั้งเดิมจะมีผู้ร้ายแบบผู้ร้ายกับพระเอกที่ค่อนข้างถาวร
อืม
คือเป็นผู้ร้ายก็เป็นผู้ร้ายไปเลย
อาก็เป็นดาวบาปเคราะห์กับดาวศุภเคราะห์อา
เออดาวใช่ก็คือบาปไปเลย
อา
สุภเคราะห์ไปเลยบาปเคราะห์ไปเลยแต่ทางของริต้าคือดวงดาวทุกดวงก็จะมีทั้งบวกและลบแล้วแต่ว่าเราจะใช้เอามาแบบไหนดึงด้านไหนขึ้นมา
อืม อืม
แล้วก็ในแต่ละเรือนชะตามีดาวเจ้าเรือนประจำเรือนชะตาในเรือนของคุณเนี่ยสิบสองเรือนราศีเนี่ยจะบอกถึงตัวคุณในแต่ละแง่มุมว่าวันที่คุณเกิดขึ้นมาเนี่ยตัวคุณเนี่ยเกิดขึ้นมาในแง่มุมไหนวันที่คุณเกิดขึ้นมามีดาวอะไรเป็นเจ้าลัคนาแล้วดาวนั้นอยู่ในเรือนไหนเกี่ยวกับเรื่องอะไรสิ่งที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันอีกอย่างก็คือว่าเรื่องขององศา
อืม
ทางโหราศาสตร์ดั้งเดิมจะไม่ได้มีการดูองศา จะไม่ได้มีการเน้นไปที่ตัวเลขไปที่องศาของคุณในวันที่คุณเกิด แต่อันนี้ก็คือจะเน้นเรื่ององศาด้วย แล้วก็เน้นเรื่องการทำมุมด้วย พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเป็นไทม์ไลน์ทั่วไปเนี่ยก็คือ ถ้าจะลงลึกรายละเอียดริต้าแนะนำตรงที่ริต้าบอก มันจะค่อนข้างลงลึกตรงที่ว่าในวันที่คุณเกิดอ่ะ มันเหมือนจะเหมือนมี ถ่ายรูปปึ๊บไว้เลย วันที่คุณเกิดอ่ะ เราจะไม่ดูแค่ลัคนาราศีละ
อืม
เราจะดูว่าดวงของคุณเป็นแบบเน้นกลางวันหรือเน้นกลางคืน คุณเกิดช่วงกลางวันหรือช่วงกลางคืนจุดสำคัญต่างกันอีกเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นแบบโหราศาสตร์ที่เราดูกันทั่วไปก็คือจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องภายนอก
อืม
ทรัพย์ภายนอก รวยเมื่อไหร่ เรื่องคู่เรื่องอะไรอะไรแบบนี้
อ่าอ่า
แล้วก็สิ่งที่ต่างกันอีกอย่างก็คือว่าแบบดั้งเดิมจะไม่ได้เอาดาว modern ดาวสมัยใหม่มาร่วมทำนาย ไม่ว่าจะเป็นแนวเนปจูน ดาวพลูโต ดาวยูเรนัส อันนี้ก็คือไม่ได้เอามาร่วมทำนายอยู่ด้วย จริงๆคนเราเนี่ยเกิดมามันไม่ใช่แค่เป็นธาตุใดธาตุหนึ่ง
อืม
ทุกคนจะมีการรวมกัน ทั้งสี่ธาตุครบ ดินน้ำลมไฟ ครบทั้งสี่ธาตุในตัวเราเอง ในวันที่เราเกิดเนี่ย คุณอยากรู้ไหมว่าคุณจะเป็นธาตุอะไร บางทีถ้าเกิดเราเกิดช่วงระยะเวลาเนี้ย และดาวประจำตัวของคุณจริงๆ หรือว่าดาวประจำเรือนของคุณจริงๆ ดาวประจำชะตาของคุณจริงๆ คือดาวอะไร บางทีไม่ใช่ไม่ใช่ลัคนานั้นๆนะ บางทีมันต้องดูในชาร์ตด้วยว่า ดาวที่สำคัญหรือว่ามีผลกับดวงคุณมากๆอ่ะ ดาวอะไรเราจะให้ความสำคัญกับดาวนั้นๆ พอๆกับดาวเจ้าเรือนหรือดาวเจ้าชะตาเลย
อืม
เราจะสามารถลงลึกรายละเอียดตรงนั้นได้ สิ่งที่ริต้าจะมาเผยแพร่หรือว่าจะมาบอกสอนคุณให้คุณรู้เกี่ยวกับเรื่องดวงตัวเองเนี่ย ริต้าจะเปิดคอร์สชื่อว่าเส้นทางลัดสู่ความสำเร็จและความมั่งคั่งด้วยตัวคุณเอง แต่คุณจะต้องรู้จักตัวเองก่อน เราเป็นใบไม้เราต้องรู้ก่อนว่าต้นไม้ของเราอ่ะเป็นต้นอะไร
อืม
รากเหง้าของเราคืออะไร เราต้องการดินนุ่มหรือว่าดินแข็งหรือว่าดินเหนียวแบบไหน เราต้องการน้ำมากเท่าไหร่ เราต้องการอากาศแบบไหน คือแต่ละคนก็จะมีผลสรุปรวมของตัวเอง
อืม
สังเกตไหมคะว่าคนบางคนเกิดวันเวลาใกล้ๆกัน แต่นิสัยต่างกันโดยสิ้นเชิง
อืม
แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดของศาสตร์อ่านดวงดาวนี้นะคะ ก็คือว่าพอคุณรู้ว่าคุณลัคนาอะไร คุณจะรู้ว่าในแต่ละเรื่องของคุณเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องอะไร คือในแต่ละเรื่องชะตาชีวิตของคุณจะมีเป็นเขาเรียกว่าดาวเจ้าภาพ ดาวเจ้าภาพในแต่ละเรือน ดาวเจ้าภาพจะบอกถึงนิสัย จะบอกถึงวิธีการในการที่จะปฏิบัติหรือว่าในการที่จะดำเนินชีวิตหรือว่าความสุขความสบายใจในแต่ละเรื่องในแต่ละเรือนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเราจะดูจากตรงนั้นที่พูดมาตั้งเยอะจะบอกว่า <laughs> สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าในเรือนของคุณราศีเมษแล้วก็ราศีมีนของคุณคืออะไรคุณจะรู้หนังตัวอย่างของปีหน้าเพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้ก่อนเลยว่าเรือนที่เป็นเจ้าเรือนของคุณเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพราะว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดาวใหญ่ทุกดวงเปลี่ยนราศีทุกดวงค่ะ ดาวพลูโตที่กว่าจะครบรอบราศีใช้เวลาสองร้อยกว่าปีเนี่ยเขาเปลี่ยนราศีอย่างถาวรและจะไม่กลับมาอีกเลยเนี่ยเมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ดาวเนปจูนที่โคจรครบรอบสิบสองราศีใช้เวลาหนึ่งร้อยหกสิบห้าปี จะเปลี่ยน สิ้นเดือนนี้หรือว่าเดือนเมษายน
อือฮึ
แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่างๆนานา เกี่ยวข้องกับดาวเนปจูน แล้วก็ในเดือน เอ่อพฤษภาคม ดาวเสาร์จะมีการ โคจรเปลี่ยนราศีมาอยู่ร่วมกับดาวเนปจูน มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เดือนมิถุนายน ดาวพฤหัสจะมีการย้ายราศีวันที่สิบมิถุนายนไปอยู่ในเรือนของราศีกรกฎ แล้วก็เดือนกรกฎาคมดาวยูเรนัสจะมีการย้ายราศีมาอยู่ที่ มิถุนที่พูดมาทั้งหมดคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่การย้ายราศีต่างๆจะมีการย้ายเกี่ยวกับธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำเพราะฉะนั้นดาวที่สำคัญของช่วงระยะเวลานี้คือดาวในเรือนราศีเมษดาวเรือนราศีเมษก็คือดาวอังคาร
อือฮึ
เราอยากจะรู้ว่าดาวอังคารของคุณสิ่งที่คุณจะต้องริเริ่ม สิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนใหม่สิ่งที่คุณจะต้องเดินหน้าสิ่งที่คุณจะต้องปฏิบัติสิ่งที่คุณจะต้องกลับมารักตัวเองสิ่งที่คุณจะต้องเริ่มลงมือทำอยู่ตรงไหน เกี่ยวกับเรื่องอะไรดูที่ดาวอังคาร ดาวอังคารเขาไปอยู่ในเรือนเดิมของคุณอยู่ตรงไหน แล้วก็ดาวพฤหัสย้ายราศีครั้งนี้เขาย้ายราศี ไปอยู่ในเรือนของราศีกรกฎราศีกรกฎดาวประจำเรือนกรกฎคือดาวจันทร์ค่ะดาวจันทร์เกี่ยวกับอะไรดาวจันทร์ริต้าบอกแบบนี้เลยสำคัญมากๆในการดูดวงทั้งหมด ริต้าบอกไว้เลยว่าการดูดวงที่แม่นที่สุด แล้วก็สำคัญที่สุดในการดูดวง คือดูที่ดาวจันทร์ของคุณ ว่าดาวจันทร์ของคุณเป็นดาวอะไรโดยเฉพาะช่วงระยะเวลาที่ดาวพฤหัสจะไปอยู่ในเรือนราศีของดาวจันทร์โดยตรง สำคัญมากๆเราจะเน้นตรงไหนเราจะทำให้ตรงไหนมันแบบว่าเป็นจุดมหัศจรรย์ของเราอะดาวพฤหัสเนี่ยที่เรารู้ทั่วไปก็คือเรื่องสิ่งที่เป็นสุภเคราะห์สิ่งที่เป็นความโชคด
อืม อีา
สิ่งที่เป็น King of Lucky ความเชื่อความศรัทธา
อา
ดาวพฤหัสเนี่ยถ้าในเรือนทั้งสิบสองเรือนชะตาเนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนของเรือนที่ เก้ากับเรือนที่สิบสอง เรือนที่เก้าคือดาวพฤหัสในแบบทางโลก ในแบบทางวัตถุนิยม เรือนที่สิบสองเป็นดาวพฤหัสในแบบทางจิตวิญญาณ แล้วดาวพฤหัส ในแบบจิตวิญญาณริต้าถึงบอกว่าช่วงนี้ทำไมดาวจันทร์ถึงสำคัญมากฟังดีๆนะคะ ดาวพฤหัสเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณ ไปกุมอยู่กับดาวจันทร์ ดาวจันทร์เป็นธาตุน้ำเรือนที่เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณคือดาวเนปจูนหรือว่าเป็น octave หรือว่าเป็นขั้นสูงของดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ด้วยกันตรงนี้
อืม
แล้วแปลว่าอะไรแปลว่ามูไงคะ แปลว่า magic ไงคะแปลว่ามหัศจรรย์ไงคะเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้เลยว่าดาวจันทร์ของคุณในวันที่คุณเกิดอยู่องศาที่เท่าไหร่ อยู่ในเรือนไหนแล้วตอนนี้ดาวของคุณแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องดาวอังคารคุณอยู่ตรงไหนต้องดูทรานสิตด้วยการดูดาวจะดูให้แม่นดูดวงดูให้แม่นต้องดูดาวเราแล้วก็ดาวที่โคจรแล้วเผอิญตอนนี้ดาวที่โคจรแต่ละดวงที่เป็นดวงใหญ่ๆที่เคยทำมุมไม่ดีต่อกัน เขาย้ายมาทำมุมที่ดีต่อกันแล้วเพราะฉะนั้นเราจะไปในทางไหนเนี่ยให้ดูเกี่ยวกับดาว
<chuckles>
personal planet ส่วนตัวว่าดาวเราเนี่ยจะไปทำมุมตรงไหนอะสิ่งที่พูดมาทั้งหมดจะบอกว่าคุณจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับดวงคุณในแบบเบื้องต้นก่อนว่าในดาวแต่ละดวงในเรือนแต่ละเรือนของคุณมีดาวอะไรบ้างแล้วแต่ละเรือนมีความสำคัญอย่างไรเกี่ยวกับคุณในเรื่องเกี่ยวกับความหมายอะไร แบบไหนทิศที่คุณจะไปทิศไหนโชคดีกับคุณตัวเลขของคุณควรเป็นตัวเลขอะไรทุกอย่างที่ริต้าพูดริต้าจะบอกคุณในสิ่งที่ริต้าจะสอนคุณหรือว่าบอกคุณเรื่องเส้นทางลัดสู่ความสำเร็จและความมั่งคั่ง นะคะแล้วก็แถมเพิ่มอีกนิดนึงแถมเรื่อง เขาเรียกว่าดูวัน lucky ของตัวเอง
อืม
ให้คุณดูตัวเองเป็นดูวัน lucky หรือว่าวันโชคดีในการที่คุณจะไปมูในการที่คุณจะไปไหว้พระตั้งจิตอธิษฐานหรืออะไรให้คุณดูได้ด้วยตัวเอง ริต้าจะแถมเรื่องดูวัน lucky ของคุณด้วยตัวคุณเองให้ด้วย ถ้าใครสนใจนะคะให้เข้าไปที่ ไลน์ at Rita Star Connect ริต้าจะมีรายละเอียดให้ในนั้นแล้วก็แถมให้อีกนิดนึง ในดวงคนเราอ่ะในในแบบโหราศาสตร์
อา
ในในแบบนี้นะคะลงรายละเอียดทั้งหลายเนี่ยมันจะมีจุดอยู่จุดหนึ่งซึ่งสำคัญมากเขาเรียกว่าจุดมั่งคั่ง
อืม
แต่ละคนจะมีจุดมั่งคั่งประจำชะตาชีวิตของคุณแตกต่างกันไป อยู่ในเรือนไหนอยู่องศาอะไรอยู่ราศีอะไรแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยจะแตกต่างกันไป แล้วจุดจุดเนี้ยเป็นจุดที่สำคัญมากเขาเรียกว่าเป็นหม้อเงินหม้อทองหม้อทรัพย์ของคุณเลยคุณจะได้รู้จุดนี้ด้วยแล้วคุณจะได้รู้ด้วยว่าตอนที่คุณเกิดมาเนี่ยดาวนำทางของคุณควรจะต้องเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปทางไหนคุณจะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ด้วยในสิ่งที่ทางลัดสู่ความสำเร็จและความมั่งคั่งจะสอนทุกเรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณให้คุณรู้จักตัวเองก่อนว่ารากเหง้าตัวเองของคุณคืออะไรเป็นอะไรมาจากไหน อะไรที่สำคัญในดวงเราอะไรที่ทำให้เราแตกต่างกับคนอื่นอะไรที่เป็นประโยชน์กับเราอะไรที่เราควรตัดทิ้งทำไมคนบางคนชอบแบบนี้ทำไมคนบางคนมีความสุขกับแบบนี้ทำไมคนบางคนเกิดมายังไม่รู้ว่าตัวเองเกิดมาความสุขของตัวเองอยู่ตรงไหนชาร์ตนี้จะบอกคุณได้อันดับแรกเลยสิ่งที่คุณจะได้ด้วยคือคุณจะได้ภาพที่สวยที่สุดในชีวิตคุณ คือ ภาพ blueprint ชาร์ตชีวิตของตัวคุณเองทั้งชีวิตของเราภาพนี้คือภาพเดียว ที่สวยที่สุดจะมีดาวทุกดวงตัวเลขทุกเลขมุมทุกมุม อยู่ในภาพนี้คุณเอามาตั้งเป็น wallpaper ได้เวลาคุณตั้งจิตอธิษฐานหรืออะไรแบบเนี้ยคุณเอาภาพภาพเนี้ยมารับพลังด้วยได้ แล้วนอกจากนั้นจะมีอะไรให้อีกเยอะแยะหลายอย่างเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งใครสนใจก็ at Rita Star Connect นะคะ พูดเยอะมาก
<laughs>
<laughs> พูดเยอะมากเยอะมากแต่อยากจะให้ทุกคนจะได้รู้ว่าโอเค
เออ
ฉันเป็นอะไรกันแน่
อืม
นะคะแล้วจะบอกนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมไทม์ไลน์ไม่เห็นเหมือนกันกับที่อาจารย์พิมพ์บอกเลยเพราะว่ามันแล้วแต่ว่าเราตั้งดวงแบบไหนคือเราเอามาดูผสมกันได้ ในแต่ละเดือนเราก็มาดูอ่ะเราเอามาดูผสมกันได้เพียงแต่สิ่งที่ริต้าบอกคือ
ใช่
คือเน้นให้คุณรู้จักตัวเองก่อนค่ะ ให้คุณรู้จักตัวเองก่อนว่าตัวตนคุณเป็นแบบไหนกันแน่ นะคะใครยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ